วัดกระทุ่มเสือปลาเขตประเวศวันนี้นะคะต้องบอกว่าคึกคักไปด้วยบรรดาสื่อมวลชนและก็ประชาชนที่มาร่วมรอลุ้นการจับใบดำใบแดงของนักแสดงหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อค่ะซึ่งมาริโอ้ เมาเร่อนะคะได้เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้นะคะช่วงประมาณ สิบโมงเช้าค่ะโดยมาด้วยสีหน้าแจ่มใสพอสมควรเลยนะคะวันนี้นะคะมาริโอเองที่ต้องมาเข้ารับการลุ้นจับฉลากใบดำใบแดงค่ะเนื่องจากว่ามาริโอเองเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ในการผ่อนผันเนี่ยครบแล้วจำนวน ห้า ครั้งแล้วก็อายุครบ ยี่สิบหก ปีค่ะซึ่งปีนี้นะคะในเขตประเวศเองต้องการทหารกองเกินจำนวนเก้าสิบสี่นายค่ะโดยมีชายไทยมารายงานตัวทั้งสิ้นห้าร้อยแปดสิบ
ไม่เครียดครับไม่ได้กังวลอะไรก็มาก็มาแบบ เต็มที่ครับก็พร้อมที่จะจะลุ้นครับ
ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนมาริโอเองได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนลุ้นจับใบดำใบแดงในช่วงบ่ายนี้ว่าไม่ได้เครียดหรือกังวลใดๆในการจับใบดำใบแดงครั้งนี้ค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของมาริโอกันค่ะ
ไม่เครียดครับไม่ได้กังวลอะไรก็มาก็มาแบบเต็มที่ครับก็พร้อมที่จะจะลุ้นครับ ไม่หรอกครับโอ้โอ้ก็คิดอยู่แล้วว่าเออเราเราก็มันมาทำตามตามหน้าที่ของเราครับโอ้ก็ยังมีภารกิจยังมีงานที่ต้องทำมีมีเอ่อมีหน้าที่ที่โอ้ต้องทำอยู่ครับก็โอ้ก็เลยเอ่อไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสครับก็ก็เลยต้องใช้วิธีจับลองลองลุ้นดูครับ
ค่ะสำหรับผลการจับใบดำใบแดงของนักแสดงหนุ่มมาริโอนะคะก็ต้องรอลุ้นกันในช่วงเย็นวันนี้ค่ะซึ่งปัจจุบันเองมาริโอเองก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่คณะบริหารการจัดการมหาวิทยาลัยเกริกแล้วก็กำลังมีผลงานละครเรื่องสองหัวใจนี้เพื่อเธอจากค่ายโซนิกบูมนะคะซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่โรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลาค่ะคุณแหม่มคุณสายฝนคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณโสภิดา นอกจากลุ้นกับหนุ่มมาริโอเรื่องใบดำใบแดงแล้วนะคะหลายคนก็ลุ้นเรื่องการถอดเสื้อ
ค่ะ
รอจับใบดำใบแดงของหนุ่มมาริโอกันเหมือนกันนะคะ ก็ได้เห็นภาพกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ อ่า